สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับก่อนนี้พบกับปอนด์พระบ้าน EP ที่ 106 ครับพี่ ก็เหมือนเดิมจะพี่จ๋าพระเครื่องเครื่องรางไทยครับ ก็วันนี้มีแบ่งปันพี่กัน 3 แบบ 3 สไตล์ครับพี่ก็ก่อนไปรับชมก็ฝากพี่กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ก็ราคาตั้งอยู่ที่ผมราคาจบอยู่ที่พี่มีราคาในใจไหวเท่าไหร่ลองสวนมาครับ หรือทักมาขอรูปขอภาพเพิ่มเติมก่อนได้จ้ะพี่จ๋า ครับวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ นี่องค์แรกก่อนเลยครับ นี่ครับนี่เป็นเนื้อดินครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับพี่นี่องค์นี้เลี่ยมทองคำแท้พร้อมขึ้นคอครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี่ครุฑนะครับพี่นี่ เป็นพิมพ์ขี่ครุฑ โอ้องค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายมากๆครับ นี่ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับพี่ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ นี่ดูง่ายมากๆครับ นี่สำหรับพี่ใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ อยากได้ไว้ใช้บูชาขึ้นคอบอกเลยว่า สวยตรงปกตามภาพแน่นอนครับพี่นี่ครับ โอ้โห สวยงามมากองค์นี้ ไม่หักไม่ซ่อมครับพี่นี่ เลี่ยมทองคำแท้ครับพร้อมขึ้นคอพี่นี่ มาครับ องค์ต่อไปนี่เป็น ขุนแผนบ้านกลางทรงพลใหญ่ครับนี่พิมพ์เดี่ยว โอ้โหบอกเลยว่า แท้ดูง่ายครับองค์นี้ไม่หักไม่ซ่อมเหมือนกันครับพี่ไม่หักไม่ซ่อมเหมือนกันครับ โอ้โหบอกเลยว่าสุดๆนี่ครับสายเขาเรียกว่า เนื้อดินไม่ควรพลาดครับนี่ ครับบ้านกลางบ้านกลาง นี่สำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบทางด้านขุนแผน นี่ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับพายคู่พายเดียว นี่ครับนี่สวยนะครับถือว่าสวยไม่หักไม่ซ่อมครับพี่นี่ ครับ มาชิ้นสุดท้ายนี่เป็นเขี้ยวเสือแก่ครับหลวงพ่อพัววัดบางเดือน นี่ครับเป็นเสือนั่ง อันนี้จะเป็นพิมพ์ไข่ด้านหลังนะครับพี่นี่ไข่อยู่ด้านหลัง โหดูอายุครับพี่นี่ นี่ครับเรียกว่าเสือมีขนละกัน นี่ครับแตกลานลั่นตามอายุตามสภาพตามกาลเวลาครับพี่นี่ใครกำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับศิษย์ เอกพ่อปานเลยนะครับนี่ ครับพ่อปานอาจจะราคา ไกลไปหน่อยนี่แนะนำพ่อพัวครับราคาจับต้องได้ สายเครื่องรางไม่ควรพลาดครับนี่เขี้ยวเสือ นี่ครับ โอ้โหสินสวย คลาสสิกมากครับตัวนี้ นี่ นะครับก็ วันนี้มีแบ่งปันให้พี่กัน 3 แบบ 3 สไตล์ครับพี่ก็พี่ใดนะครับชื่นชอบชอบใจอยากชมภาพอยากฟังราคา ยินดีพี่จะทักหรือจะโทรน้องยินดีให้บริการครับมาสอบถามกันก่อนได้ครับพี่ไม่ซื้อไม่ว่าจะพี่จ๋าราคาต่อรองได้ทุกองค์ครับก็วันนี้บอลทับบ้างขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับพี่เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ